สวัสดีชาว Digital Kids ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของหุ่นยนต์กันนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับทุกคนต่างทราบกันดีอยู่แล้วว่าหุ่นยนต์นะครับมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรกันนั่นเองครับผมยกตัวอย่างจากภาพยนตร์นะครับอย่างเช่นเรื่อง Transformer ครับ Pacific Rim Alita หรือจะเป็นในแอนิเมชันนะครับก็จะมีเรื่องเจ้าหนู Astro Boy นะครับผม Big Zero โดราเอมอนนั่นเองครับผมและวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับความหมายของหุ่นยนต์นะครับซึ่งบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าจริง ๆ แล้วความหมายของหุ่นยนต์นั้นคืออะไรนั่นเองครับก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับแอดก็มีหุ่นยนต์ฝึกทักษะมาแนะนำให้ไปเล่นกันนะครับและนั่นก็คือเจ้าตัว Jimu Go Drift Pickup นั่นเองครับผมซึ่งเขาสามารถประกอบได้ถึง 3 รูปแบบเลยนะครับและยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเรา เพื่อที่จะทำการ control และ coding ได้อีกด้วย ใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน Shopee Lazada Line JD Central Fanpage Digital Kids Academy หรือจะเป็น www.digitalkids.co.th ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมเรามาต่อในเรื่องของความหมายของหุ่นยนต์กันนะครับผมหุ่นยนต์นะครับคือเครื่องจักรกลที่ถูกออกแบบมาให้สามารถทำงานทดแทนมนุษย์ในงานบางประเภทได้นั่นเองครับที่ต้องทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานๆนะครับผมงานที่ต้องทำงานแบบซ้ำๆนะครับงานที่เสี่ยงอันตรายนะครับงานเกี่ยวกับสารเคมีที่เป็นพิษหรืองานที่หนักเกินกว่ามนุษย์อย่างเรานะครับจะสามารถทำได้นั่นเองครับหุ่นยนต์แต่ละประเภทนะครับจะมีหน้าที่และรูปแบบการทำงานที่แตกต่างกันนั่นเองครับผมโดยสามารถทำงานได้โดยตรงด้วยคำสั่งมนุษย์อย่างเรานะครับสามารถทำงานด้วยคำสั่งเดิมซ้ำๆที่มีความซับซ้อนและยืดหยุ่นได้ดีนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้ทำงานได้หลากหลายและอาจถูกติดตั้งระบบ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเองครับทำให้สามารถตัดสินใจได้เองและระบบ automation นะครับเพื่อให้สามารถเริ่มต้นการทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับผมโดยทำงานตามโปรแกรมที่เราวางไว้นั่นเองครับผม เรามาดูตัวอย่างหุ่นยนต์ที่สามารถพบได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรากันนะครับนั่นก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนั่นเองครับผมโดยเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับเขามาแก้ปัญหาฝุ่นแทนไม้กวาดและเครื่องดูดฝุ่นที่คุณแม่หรือคุณพ่อของเรานะครับอาจจะยังใช้อยู่นั่นเองครับเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับสามารถทำงานแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคอยตามควบคุมนะครับปฏิบัติงานได้แม้กระทั่งตอนไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะครับผมการทำงานของเครื่องดูดฝุ่นนะครับจะไม่ใช่การปัดกวาดขยะหรือฝุ่นผงเท่านั้นนะครับแต่จะดูดเอาฝุ่นผงเศษขยะต่างๆเข้าไปเก็บไว้ภายในตัวเครื่องเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองครับผมและจะนำไปเททิ้งทีเดียวเมื่อเสร็จงานนะครับเรียกได้ว่าสะดวกสุดๆไปเลยนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูหุ่นยนต์ที่พบได้ตามร้านอาหารกันครับนั่นก็คือหุ่นยนต์บริกรเสิร์ฟอาหารนั่นเองครับโดยหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารนะครับผมจะมีหลากหลายแบบมากครับโดยแบบที่เราเห็นบ่อยๆหรือสามารถพบได้ตามร้านอาหารนะครับก็คือเจ้าตัว BellaBot นั่นเองครับผมซึ่งเจ้าตัว BellaBot นะครับจะทักทายและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเพราะมีต้นแบบในการออกแบบให้มีลักษณะคล้ายแมวนั่นเองครับพร้อมความพรีเมียมที่สามารถแสดงความรู้สึกอารมณ์จากการสัมผัสของมนุษย์ผ่านทางหน้าจอเช่นนะครับเมื่อลูบที่ด้านบนของหุ่นยนต์หรือส่วนหูเจ้าตัวเบลล่านะครับจะทำหน้ายิ้มนะครับผมแต่ถ้าลูบเกิน3ครั้งเจ้าตัวหุ่นยนต์แมวเหมียวของเราจะเริ่มงอนเพราะต้องการมีปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆด้วยเช่นกันและยังสามารถเสิร์ฟอาหารในแต่ละครั้งในปริมาณมากได้ด้วยนะครับผม รวมทั้งมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับเมื่อการยกถาดอาหารออกจากชั้นวางด้วยนะครับ และในชีวิตประจำวันของเรายังมีหุ่นยนต์ต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปหน้านะครับแอดจะมาพูดถึงหุ่นยนต์อะไรต่อนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้กำลังใจและติดตามคลิปวิดีโอต่อไปกันด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ